สวัสดีครับ เอฟ ซี มะยูสคาร์นะฮะก็กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ เดือน สิบสอง แล้วนะครับ วันนี้จะพามาชมรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะครับ เพิ่งหลุดจองแล้วก็ราคารถนะครับจากเดิมนะครับตัวนี้ นะครับใครที่กำลังมองหานะครับ เจ้าตัว All New FORTUNER นะครับ สองจุดสี่ V ขับ สอง นะครับ ปี สองพันสิบแปด นะครับ คันนี้ไมล์แปดหมื่นกว่าโลนะครับ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงด้วยนะครับ นะก็ สนใจยังไงก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะฮะนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมในส่วนตัวรายละเอียดทั้งภายนอกแล้วก็ภายในของเจ้าตัว All New FORTUNER สองจุดสี่ V ดีเซลนะฮะขับ สอง เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบแปด ไมล์แปดหมื่นนะฮะ ตัวนี้ราคาเราเปิดขายอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์นะไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะครับ หรือว่าลูกค้าจะซื้อสดก็ได้นะครับ ก่อนที่เราไปชมในส่วนตัวรายละเอียดนะครับของเจ้าตัว All New FORTUNER คันนี้ รบกวนนะฮะคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งทางช่องผมให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมในส่วนตัวรายละเอียดเลยนะครับ สำหรับคันนี้นะฮะเป็นตัว โฉมใหม่นะครับก่อน Legender นะครับก็จะเป็นดิสเบรกสี่ล้อแล้วนะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้าแล้วนะครับเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์เลนนะครับ bi-beam แอล อี ดี นะครับนะไฟหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์เลนแบบว่าไฟต่ำไฟสูงนี้หรอไฟเดียวกัน แล้วก็มีไฟ Daytime Running Light นะครับไฟตัดหมอกก็จะเป็นนะครับไฟตัดหมอก แอล อี ดี แล้วนะครับมีเซ็นเซอร์มาให้ สอง จุดนะครับกระจังหน้าสีโครเมียมนะครับแบบนี้โลโก้โตโยต้าแบบตัวใหญ่ๆเลยนะครับตัวรถนะครับไม่เคยมีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะฮะ warranty ในส่วนตัว body โครงสร้างนะครับแล้วก็ตัวเครื่องต่างๆเดิมๆนะครับประวัติศูนย์นะครับอ่านี่เลยนะครับเรามี warranty หลังการขายในส่วนตัว ประกันนะฮะเครื่องเกียร์นะครับพวกระบบไฟต่างๆให้ เก้าสิบ วัน บริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีก หนึ่ง ปีนะครับแล้วก็มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศนะครับนะลูกค้าไม่สะดวกมารับรถ แล้วก็กรุงเทพปริมณฑลแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงเนี่ยเราไปขับส่งไปให้ได้นะครับอ่ะ ในส่วนของตัวรถจะได้เป็นสีเทานะครับบางๆเลย นะคมสันต่างๆนะครับเดิมๆนะคิ้วตรงนี้จะเป็นสีดำด้านนะครับล้อแม็กขอบ สิบแปด นะครับ ยางจะเป็นยางเดตันนะครับยางเดตันนะครับ ล้อแม็กขอบ สิบแปดไซส์ยาง สองหกห้าหกศูนย์ นะครับ ยางคันนี้จะได้เป็นยางปีอะไรเอ่ย นะครับไม่มีบอกนะครับ นี่เลยนะฮะดิสเบรกสี่ล้อช่วงลงช่วงล่างต่างๆนะครับ เดิมๆนะครับผมนี่นะครับบันไดข้างนะฮะจะเป็นสเปคเดิมโรงงานกระจกพับปรับไฟฟ้านะครับ ภาษีพรบต่อให้เซตปอกุญแจ keyless นะครับ นะก็เอกลักษณ์ของเจ้าตัว FORTUNER โฉมนี้ก็จะเป็นตัวเส้นโครเมียมนะฮะที่เดินรอบคันเลยนะครับมี roof rack มาให้ นะครับ นี่นะฮะในส่วนตัวช่วงล่างนะครับสมคัสซีเดิมๆนะครับ อ่ะด้านท้าย เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะฮะไฟถอยไฟเลี้ยวจะเป็นหลอดไส้นะครับ นี่ด้านหลังก็จะเป็นประตูไฟฟ้า นะครับกล้องถอยหลังนะครับเสารับสัญญาณจะเป็นแบบ shark fin นะสปอยเลอร์ไฟเบรกตัวที่สามช่วงล่างนะยางอะไหล่ยังไม่ได้ใช้เลยนะฮะช่วงล่างเดิมๆเลยประตูนะครับเป็นเปิดไฟฟ้ากดแบบนี้ประตูจะเปิดแบบออโต้เลย นี่นะฮะ ภายในนะครับจะได้เป็นเบาะนะครับหนังสีน้ำตาลเข้มแบบนี้ นะฮะเบาะหนังสีน้ำตาลเข้มแบบนี้รายละเอียดตัวรถนะตะเข็บเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับเดิมๆนะฮะน็อตไม่มีขยับนะครับ นะดีเลยนะครับมีพรมกระดุมติดมาให้แอร์ราวแล้วนะครับผม นี่เลยรายละเอียด เข็บเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับ นี่นะฮะเดิมๆเลยนะครับประตูไฟฟ้า แบบนี้ นะฮะ นี่เลยนะครับสนใจสามารถติดต่อหาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับ อ่ะมาดูภายในแผงประตูนะครับแผงประตูตัวนี้นะครับนะรอยซีรอยกาวต่างๆเดิมๆเลย นะครับประตูเดิมนะครับน็อตไม่มีขยับแล้วก็มีตัวล็อกกันเด็กนะครับ แผงประตูก็จะเป็นวัสดุพลาสติกนะครับ เบ้าเปิดจะเป็นสีโครเมียมกระจกไฟฟ้าออโต้ทั้งสี่บานนะครับ ตัวตะเข็บเม็ดอาร์ตนะครับ นี่นะฮะเดิมเลยนะครับผม อ่านะครับแล้วก็ในส่วนตัว ใส่ belt นะครับตัวนี้จะเป็นปีสิบแปดแท้เลยนะ เนี่ยเบาะสวยๆนะครับเบาะสวยๆเลย นี่นะครับ มีที่พักแขนนะครับที่วางแก้วน้ำมาให้ นะครับมีที่เสียบนะครับปลั๊กนะครับมีที่แขวนนะของด้านหลังรองรับน้ำหนักถึงสี่กิโลนะครับกระเป๋าจิงโจ้นะครับ แอร์ราวนะครับนี่ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะครับภายในสวยนะครับภายในสวยมากนะครับ อ่ะเดี๋ยวพาไปดู นะครับด้านหน้านะครับตัวนี้จะมีลำโพงนะ tweeter มาให้ซ้ายขวาแอร์แบ็กเจ็ดใบนะครับ นะแล้วก็ในส่วนตัว กระจกนะจะเป็นไฟฟ้าออโต้ทั้งสี่บาน central lock นะครับที่ล็อกกระจกนะครับเบาะไฟฟ้าปรับได้ถึงหกทิศทางนะครับ นี่นะครับปีกนี้ข้อหนังเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ ตัวน็อตเนิร์ต่างๆนะครับพวงมาลัย multifunction paddle shift นะครับไมล์แปดหมื่นหกพันนะครับมี push start นะฮะสวยๆเลยนะครับ เกียร์ออโต้นะฮะหกสปีดนะครับ มีโหมดการขับขี่ Eco Mode Power Mode นะจอจะเป็นจอแบบทัชสกรีนนะครับ นี่เลย มี Navigator นะครับ กล้องถอยหลัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ยู เอส บี ดี วี ดี นะครับ Air Auto Outlet ต่างๆนะครับ สวยๆนะฮะ ก็ใครที่สนใจโทรหาผมได้เลยหรือว่าแอดไลน์ผมก็ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันหน่อยนะครับ ในส่วนตัวห้องเครื่องนะครับ นี่เลยนะครับ ห้องเครื่องใสๆนะฮะเบรก เอ บี เอส นะฮะละเอียดห้องเครื่องไม่มีซึมไม่มีเยิ้มเลยนะครับ มาร์กโรงงานต่างๆ อยู่ครบนะฮะตัวโครงคางต่างๆเดิมๆเลยนะครับ เนี่ยหม้อน้ำก็เป็นเดิมๆนะครับผม นี่นะครับเป็นรถนะครับเดือนตุลาปี สองพันสิบแปด นะครับผม ซ่าสวยๆนะ อ่านี่นะครับก็ฝากด้วยแล้วกันสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจหรือว่าอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถติดต่อหาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ หรือว่าแอดไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีผมบังมะยูสคาร์ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ